แล้วก็ ติดสแลน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สแลนใสเพิ่มไปฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจะร้อนเกินเดี๋ยว มังกรเป๋าจะมอดไหม้ ซะก่อน ก็น่าจะโอเคได้ระดับหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห โอเคครับโอเคครับใส่สแลนไปตอนนี้ก็ความร้อนก็ ไม่ไม่เยอะมากนะครับ ไม่งั้นมันก็จะร้อนมากพอใส่สแลนความร้อนก็จะ drop ลงไปโอ้ drop ไปเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับ อ่าเรียบร้อย ที่เพื่อนๆเห็นอะเป๋าจะไม่ดึง ผ้าใบกันน้ำมาจนสุดแนวนี้นะคะเพราะว่าอยากให้มีลมผ่านแต่ว่าด้วยสแลนมันสามารถมีช่องลมผ่านได้นะครับ